สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ใครที่เพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมไปไล่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ของเรื่องโครงการเติมเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะได้เข้าใจได้อย่างครบถ้วนและถูกต้องนั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี นี้แบ่งปันกันต่ออีกสักนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสรรพก็จะต้องมาหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สามแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่เรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็จะแจ้งผลเราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เป็นต้นไป โดยแจ้งผลผ่านทางแอปทางรัฐนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการลงทะเบียนที่สมบูรณ์นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet นั้น เราจะต้องทำทั้งหมด สอง อย่างด้วยกัน ซึ่งจะทำอะไรก่อนหลังก็ได้ จริงๆแล้วเราควรจะทำขั้นตอนที่หนึ่งก่อนถูกต้องไหมคะ ทำยืนยันตัวตน KYC และก็สร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐ จากนั้นก็จะเป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ และก็รอแจ้งผลผ่านแอปทางรัฐนั่นเองค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเขาได้ให้เราลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการก่อน แล้วสามารถที่จะทำยืนยันตัวตน KYC และสร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐในภายหลังได้นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราย้อนไปในโครงการคนละครึ่ง เราจะเห็นได้ว่าวิธีการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนใช้งานแอปเป๋าตัง แล้วเราก็สมัครเข้าร่วมโครงการถูกต้องไหมคะ หลักการเดียวกันเลย จริงๆแล้วคือหลักการเดียวกันค่ะ แต่มาณวันนี้สำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ก็จะต้องทำเหมือนกัน แต่มีบางคนอย่างเช่นตัวฝ้ายเองก็ได้มีโอกาสทำยืนยันตัวตน KYC และก็สร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐไว้ก่อนแล้ว เมื่อทางรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นมา เราก็จึงทำขั้นตอนแค่ไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถที่จะเสร็จสมบูรณ์ได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานแอปทางรัฐ ไม่ได้มีการสร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐไว้ก่อนหน้า แล้วมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเลย คนเหล่านี้ก็จะมาหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สองนั่นเองนะคะ หากใครที่ลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อย หน้าจอในแอปทางรัฐจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ หยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สาม และก็มีข้อความด้านล่างที่แจ้งเอาไว้ว่าเรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญเขาจะแจ้งผลผ่านทางแอปทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการลงทะเบียนอย่างสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับผู้ที่ได้มีโอกาสลงทะเบียนทำยืนยันตัวตน สมัครใช้งานแอป สร้างบัญชีแอปทางรัฐไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาที่เรามาลงทะเบียนโครงการนะคะ ก็จะทำเพียงแค่สองขั้นตอนง่ายๆตรงนี้เท่านั้นเอง ก็คือ ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการหน้าแรกของแอปทางรัฐ จากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไขเท่านั้นเลยค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์ก็จะมาอยู่ขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้ เพื่อรอแจ้งผลทางแอปทางรัฐได้เลยนะคะ ฝ้ายเคยแจ้งไว้ใน อี พี ที่แล้วแล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้อย่างเสร็จสมบูรณ์นั้น ก็จะต้องมีการทำยืนยันตัวตน สร้างบัญชีผู้ใช้แอปพลิเคชันทางรัฐให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เราก็จะเป็นการลงทะเบียนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็รอแจ้งผลเท่านั้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำยืนยันตัวตน KYC และสร้างบัญชีผู้ใช้แอปทางรัฐไว้ก่อนหน้านี้ ก็จำเป็นจะต้องรอนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลเขาแจ้งเอาไว้ชัดเจนในเงื่อนไขในแอปพลิเคชันทางรัฐว่าช่องทางการสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐโดยตรงจะถูกปิดการใช้งานเมื่อเริ่มต้นลงทะเบียนโครงการเพื่อให้การทำงานของระบบเป็นไปอย่างราบรื่นและลดความสับสนให้กับประชาชน โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี้จนกระทั่งไปถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้โดยประมาณ นั่นก็แปลว่าอะไร แปลว่าคนที่ยังไม่ได้ทำยืนยันตัวตน KYC และสร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐนั้น จะต้องรอไปก่อนนะคะ หลังวันที่สิบห้าสิงหาคม แปลว่าวันที่สิบหกสิงหาคมจึงจะสามารถทำได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการสมัครเข้าร่วมโครงการก็จะไปหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สองนั่นเองค่ะคำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ หามาให้ทุกคนแล้วนะคะ ซึ่งฝ้ายเองก็เข้าไปดูในแอปพลิเคชันทางรัฐมาในเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งดูเหมือนว่าก็จะมีคำถามที่พบบ่อยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจะมีทั้งที่เป็นประโยชน์และก็ไม่เป็นประโยชน์ด้วยนะ <laughs> ก็เลือกเอาเฉพาะที่เป็นประโยชน์มาก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่ฝ้ายเน้นสีชมพูเอาไว้ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะ สนใจเฉพาะที่เน้นสีชมพูเอาไว้ได้หาคำตอบมาให้แล้วว่าทำไมจะต้องรอขั้นตอนที่สองไปอีกนานแค่ไหนสำหรับใครที่ สมัครเข้าร่วมโครงการแล้วไปหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สองนะ ตามนี้เลยค่ะ ท่านจะสามารถสร้างบัญชีผ่านแอปทางรัฐได้ตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมนี้เป็นต้นไป หรือท่านสามารถยืนยันตัวตนณจุดให้บริการของไปรษณีย์ไทย ตู้บุญเติม หรือจุดบริการ เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น เพื่อทำการสร้างบัญชีเข้าสู่ระบบค่ะ จริงๆแล้วตอนหลังเนี่ยไม่แนะนำนะคะ คือการที่เราจะต้องเสียเวลาไปยืนยันตัวตนในจุดต่างๆเนี่ยไม่จำเป็น เพราะเรามีสมาร์ทโฟน เราใช้สมาร์ทโฟนในการลงทะเบียนอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นรอค่ะ ใครที่ถึงขั้นตอนที่สองแล้วก็ให้รอ เชื่อว่าวันที่สิบหกสิงหาคมเป็นต้นไปนี้ ระบบเขาก็จะเปิดให้สามารถที่จะ ทำยืนยันตัวตน KYC และก็สร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐได้ แล้วการสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ก็จะไปหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สาม เพื่อรอการแจ้งผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เป็นต้นไป เหมือนกันกับที่ฝ้ายทำนะคะ เมื่อก่อนตอนแรกเริ่มเลย ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ อี พี แรกๆก็จะรู้ว่าฝ้ายจะแนะนำให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดแอปทางรัฐ แล้วก็ทำยืนยันตัวตน KYC สร้างบัญชีผู้ใช้งานกับแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ถูกไหมคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกของแอปพลิเคชันทางรัฐเมื่อก่อนนะ แล้วเราก็เข้ามาที่ตรงนโยบายของรัฐบาลตรงนี้ เมื่อระบบนำเรามาที่หน้านี้ เดิมทีแล้วเขาจะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่อยู่ด้านบนสุดเป็นเมนูแรกก็คือการลงทะเบียนยืนยันตัวตนถูกไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเขาแจ้งว่าระบบได้นำออกไปก่อน เพื่อการป้องกันการที่ประชาชนจะสับสน จริงๆแล้วถ้ามีอยู่ประชาชนจะไม่สับสนนะคะ <laughs> จะต้องทำยืนยันตัวตน KYC สร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐก่อน แล้วจึงไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมันจะง่ายกว่านะ แล้วทุกคนก็จะไปหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สามเหมือนๆกันนะคะ แต่ไม่เป็นไร ณ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องกังวล สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วไปหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สองนะคะ แบบนี้นะ ก็ย้ำให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เป็นต้นไป เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในขั้นตอนที่สองแบบนี้จะสามารถเข้ามาทำยืนยันตัวตน KYC แล้วก็สร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้สำเร็จก็จะต้องมีรหัสพินหกหลักเอาไว้ใช้งานเหมือนกับการเข้าใช้บริการแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารหรือว่าแอปเป๋าตังก็ตามทีนะคะ ลักษณะเดียวกันค่ะ การทำงานคือรูปแบบเดียวกันภายใต้หลักการเดียวกันนั่นเองค่ะ ทุกคนจะได้ไม่ไม่สงสัยและก็ไม่งงนะคะ จริงๆแล้วถ้ารัฐบาลเขาให้ทำขั้นตอนยืนยันตัวตน สร้างบัญชีผู้ใช้งานแอปทางรัฐไว้ก่อน แล้วค่อยมาลงทะเบียนในภายหลังเนี่ยมันก็จะง่าย แล้วทุกคนก็จะไม่มีงงไม่สงสัยแน่นอนเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อเขาให้ทำแบบนี้มาแล้วเป็นแบบนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลใดๆ รออย่างเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเมื่อทำทุกอย่างตามระบบครบถ้วนก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สามแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สามได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็รอลุ้นผลในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ติดตามกันต่อใน อี พี หน้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ